สวัสดีครับ พบกับครูกิตวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน วันนี้เป็นปัญหาของช่างคนหนึ่ง ที่โทรเข้ามาถาม message เข้ามา เป็นคำถามที่อยากหยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆป้าๆทั้งหลายนะครับ ที่มีความสนใจในเรื่องรถจักรยานยนต์ระบบหัวฉีด รถคันนี้ง่ายๆเลย นะครับ เป็นคำถามที่ง่ายๆนะแต่ว่าคำตอบของมันนี่ จะปราบเซียนหรือจะตายน้ำตื้น หรือมันมีอะไรซ่อนเร้น เราไปดูคำถามกันเนาะ เขาทักเข้ามาถามผมว่าอาจารย์ครับรถเวฟร้อยสิบไอ เข้ามาในร้าน สตาร์ทเครื่องบิดคันเร่ง นะเริ่มเปิดคันเร่งปั๊บดับ เอาละ โอเคเนาะ จากนั้นเขาไปเปิดสวิตช์กุญแจ หลอดไฟ ไม่ติด หลอดไฟ FI ไม่ติดเนาะ เมื่อหลอดไฟ FI ไม่ติดมันจึงไม่เห็นรหัสโค้ด อ่ะจากนั้นเขาก็เสียบเข้าไปในตัวดอคเตอร์แล้วก็เลือกเข้าไป นะครับ พอเลือกเข้าไปปั๊บปรากฏว่าเขาเลือกเข้าไปทีแรกปึ้ง ขึ้นรหัส ห้าสิบสี่ เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆละ แปลกๆแล้วก็เลย บอกเขาว่าไหนส่งคลิปมาให้ดูสิ ปรากฏว่า เขาก็ส่งคลิปมาให้ดู ปรากฏว่าเขาไปเลือกที่ auto อ่า auto step สี่ นะคำตอบมันก็น่าจะจบแล้วนะ ใช่ไหมคำตอบมันก็น่าจะจบว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นเซ็นเซอร์เอียงห้าสิบสี่ได้ยังไง ก็เลยให้เขาทำอีกทีหนึ่งลองเลือกที่เป็น Wave step สี่ ปรากฏว่าพอเขาเลือก Wave step สี่เข้าไปปึ้ง เฮ้ยเหมือนเดิมเว้ย เหมือนเดิม มีห้าสิบสี่ ค้างอยู่ในระบบแต่อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวด็อกเตอร์เนี่ยเวลามันขึ้นรหัสขึ้นมาในเจ้าตัวด็อกเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นอดีต หรือปัจจุบัน ถูกไหมครับเป็นอดีต หรือปัจจุบัน คำถามคือ เราจะรู้ได้ก็เราต้องดูว่าที่หน้าปัดมันกระพริบไหมเพราะถ้าที่กับหน้าปัดมันกระพริบ แล้วที่ด็อกเตอร์มันขึ้นก็สอดคล้องกันคือปัจจุบัน แต่ถ้าที่หน้าปัดมันไม่ขึ้น แต่ว่าติดอยู่ในเจ้าตัวด็อกเตอร์มันก็คืออดีต ใช่ไหมมันประมาณนั้น แต่ทีนี้หลอดไฟไม่ขึ้นไง อ่าหลอดไฟไม่ขึ้น มันก็รู้ไม่ได้แต่มันก็มีวิธีพิสูจน์ครับเราก็ต้องใช้วิธีปลายทางครับคือถ้าเป็นอดีตเนี่ยยังไงมันก็ลบได้ ถ้าเป็นปัจจุบันยังไงก็ลบไม่ได้อ่ะก็ลองกด reset ปรากฏว่าลบไม่ได้ แต่มาถึงตรงนี้หลายๆคนคงตั้งข้อสังเกตใช่ไหมบางคนอาจจะคิดละผมรู้แล้วคุณคิดอะไรอยู่ เอ๊ะ แล้วเวฟร้อยสิบไอ มันมีรหัส ห้าสิบสี่ ด้วยเหรอ เอ๊ะ แล้วทำไมมันสตาร์ทติดแต่บิดคันเร่งแล้วดับ เปิดคันเร่งแล้วดับ ไปดูในคลิปกันครับ แล้วช่วยกันคิด ช่วยกันวิเคราะห์ ลองคิดคำตอบ ลองคิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไง แล้วเรามาดูกันครับว่า เหตุการณ์อย่างนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ แต่คำถามคือมันจะปราบเซียนหรือตายน้ำตื้น บางเรื่องถ้าเราไม่รู้ มันก็ปราบเซียน แต่บางเรื่องที่เรารู้ มันก็ง่าย แต่ถ้าเราเลือกที่จะเรียนรู้ เรื่องที่มันอาจจะเป็นเรื่องปราบเซียน ก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราครับ ลองไปดูกันครับ อ่า หลังจากดูแล้วก็ เฮ้ย เป็นจริงเว้ย ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่ๆมีใครมาเล่าให้เราฟัง เราก็จะบอกว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ไง ตามความรู้ที่เรามีมา มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ใช่ไหมครับ แต่มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพียงแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มัน มันอาจจะเกิดขึ้นในลักษณะที่เขาโทรมาถามผม หรือมันอาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่มันไปอยู่ที่ร้านคุณ ลูกค้าส่งรถมาเป็นแบบนี้ คำถามคือถ้ามันไปเกิดขึ้นกับคุณที่หน้าร้าน ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ แล้วดูคลิปเฉลยในคลิปต่อไป มันก็จะเกิดองค์ความรู้ ทำให้คุณสามารถที่จะคาดเดาได้ว่า อ๋อ ไอ้แบบเนี้ยเคยเจอมาแล้ว ครูกิตเคยมาเล่าให้ฟังแล้ว เราก็จะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายครับ แต่ระหว่างนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านลองไปคิด ลองไปตรึกตรองว่าคำตอบของเรื่องนี้จะเป็นยังไง แล้วมารอชมภาคเฉลยกันในคลิปต่อไปครับ แต่ว่าเบื้องต้นนี้อยากให้ทุกคนช่วยกดติดตามนะครับ มือของท่านเนี่ยสามารถช่วยเป็นกำลังใจให้กับผม กับทีมงาน กับคนต่างๆที่ส่งข้อมูลมา หรือเข้ามาซักถามผมแล้วผมได้ร่วมแก้ไขปัญหาแล้วมีคำตอบมาเล่าสู่กัน กันฟังให้ทุกท่านได้เรียนรู้กัน ฝากมือน้อยๆช่วยกดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ส่วนคนที่กดติดตามแล้ว ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์นะครับ ถ้าคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนฝูงคนอื่น ก็ช่วยกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับคลิปเฉลย ที่เราจะมาร่วมกันคิดร่วมกันเรียนรู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นจริง แล้วเอาความรู้ที่ผมพอจะมีบ้างมาเสริมให้ท่านได้รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันจบยังไง บอกใบ้นิดหนึ่งครับ ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยาก ขอบคุณครับ